สงัดมาก นิ่งมาก น้ำหนักเสียงดีมาก และมีเนื้อเสียงด้วย ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้หูฟังที่มีคุณภาพดี จะมั่นใจได้ยังไงครับว่าหูฟังท่านเนี่ยให้รายละเอียดน้ำหนักเสียงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างที่ผู้ผลิตเขาออกแบบมาหรือเปล่า วันนี้ผมมีคำตอบด้วย McIntosh ครับ พี่ชิดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
พี่ชิดครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีหูฟัง หรือว่าเล่นเครื่องเสียงโดยการใช้หูฟังฟังเพลง
ครับ ครับผม
เขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าหูฟังเขามีประสิทธิภาพ
ครับผม
เมื่อกี้ผมบอกไว้แล้วว่าให้ McIntosh เป็นผู้แสดงประสิทธิภาพนั้นออกมา
เป็น ใช่ครับ
พี่ชิดวันนี้มีอุปกรณ์อะไรครับผม
McIntosh
ครับ
ซึ่งเป็น brand image ของโลกนี้นะครับ
ครับผม
มีตำนาน
ครับ
กว่า เจ็ดสิบ ปี
ครับผม
นะครับ ซึ่งความหลากหลายในการฟังดนตรีณปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
เยอะมาก
ครับผม
หูฟังก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ในการฟังเพลง
สำหรับ ในการฟังเพลงสำหรับลูกค้าที่ต้องการเสียงที่ดีที่สุด
ครับผม
นะครับ McIntosh ก็เลยทำ
ครับ
Headphone
Headphone Amp
ใช่ครับชื่อรุ่นว่า
ครับผม
เอ็ม เอช เอ สองร้อย
โอ้
ซึ่ง
ครับ
ถอดแบบมาจาก Power Amp McIntosh
ครับ
ซึ่งเป็นตำนานของ Power Amp Lord
รุ่น
สองเจ็ดห้า
เอ็ม ซี สองเจ็ดห้า
ใช่ครับ
เรียกว่าถ้าเกิดนักเล่นเนี่ยที่มีเครื่องบ้านอยู่แล้ว หรือว่าไม่มียังไงก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่ครับ
เคยได้ฟังได้เห็นได้สัมผัส เอ็ม ซี สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
แล้วเขาเกิดมีหูฟัง
ครับผม
แล้วเขาอยากได้แอมหูฟัง
ใช่ครับ
นี่คือคำตอบเลย
นี่คือคำตอบ เพราะนี่คือถอดแบบมาจาก เอ็ม ซี สองเจ็ดห้า
โอ้
ซึ่งเป็น Power Amp Lord ที่เป็นตำนานของ McIntosh
โอ้ถอดแบบมาเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ถอดแบบมาเลยครับ
ทีนี้เรามาดูความโดดเด่นของตัวเครื่องมันดีกว่าว่าสามารถทำอะไรบ้างครับ
ผมเริ่มจากระบบการทำงานของของ
ครับผม
ตัว เอ็ม เอช เอ สองร้อย นี้ก่อนนะครับเพราะว่า
ครับผม
เขาถอดแบบมาจาก สองเจ็ดห้า ก็คือเรื่องของ Auto Transformer
อ๋อ
นะครับ ซึ่งจะทำให้ฟังเวลาฟังเสียง
ครับ
Headphone เนี่ย
ครับ
นิ่งสงัด
อืม
น้ำหนักเสียงออกมาดีนะครับ
คือเป็นข้อเด่นของเขาอยู่แล้วเขาเชี่ยวชาญมากในเรื่องนี้
อ่าเป็นข้อเด่นของเขา
ที่เห็นเนี่ยคืออะไรบ้างครับเนี่ย เป็น Transformer
เป็น Transformer ซึ่ง เขาสามารถที่ขยายออกเป็นซ้ายขวาไปเลยครับ
อ๋อ ก็คือว่าในนี้เนี่ยเขามีหม้อแปลงอยู่สามลูก
อ่ามีสามลูก
ก็คือหม้อแปลงสำหรับจ่ายไฟให้ตัวเครื่องก่อน หม้อแปลง Input นะครับแล้วก็มีหม้อแปลง
ใช่ครับใช่ครับ
Output สอง สองลูก
สองลูก
สองลูกนี่หมายถึงแยกซ้ายขวาหรือยังไงครับ
แยกซ้ายขวาเลยครับ
โห คือแยกซ้ายขวาเนี่ย นอกจากได้กำลัง dynamic แล้วเนี่ย ยังได้ความสงัดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ครับได้ความสงัดความนิ่งของเสียง
อืมครับ
ซึ่งจะทำให้เสียง headphone ซึ่ง headphone ในปัจจุบันเนี่ยราคาก็ไม่เบา
ครับ ครับครับผม
นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะหลายๆหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์
ครับ
ทำ headphone ออกมาค่อนข้างดี
ใช่ครับ
แต่ทีนี้การที่จะหา headphone ดีๆ มาเล่นกับ headphone ที่ดี มันก็หายาก
ครับ อืม
นะครับ
คือ headphone headphone ที่ดีเนี่ยต้องการ
McIntosh
power amp headphone ที่มีคุณภาพดี
ถูกครับ
ถึงจะเค้นประสิทธิภาพ น้ำหนักเสียงรายละเอียดออกมาให้ครบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เอ็ม เอช เอ สองร้อย เนี่ย headphone amp ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ยังเป็น headphone แบบหลอดอีก
อ๋อ
นะครับ
คือหลอดเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในอุปกรณ์อะไรเนี่ย หรือว่าใช้กับฟังเพลงแบบไหนเนี่ย
ครับ
มันมีเสน่ห์ เสียงเพลงเนี่ย มัน มันออกมาจากใจก่อน
อ่าครับผม
จากสายตาเราก่อน เรามองเห็นปุ๊บเนี่ย
ครับผม
เรามีความสุข เราชอบก่อนแล้ว
อันนี้แน่นอนครับ
ครับผม พี่ชิคครับ เรามาดูที่การทำงานของหลอดดีกว่าครับใช้หลอดเบอร์อะไรครับ
ครับ ของหลอด อ่าหลอดอ่า B บี เอช เจ็ด กับ สิบสอง เอ ที เจ็ด
ครับผม
นะครับสองหลอด
โอ
นะครั้บ
เรียกว่าไดร์ ไดร์แรกแล้วก็ไดร์ที่สองมาอีก
ถูกครับ
ครับผม มาดูช่อง ช่องทางการเชื่อมต่อกันดีกว่าว่าเขาเชื่อมต่ออะไรได้บ้างครับ
ก็การเชื่อมต่อก็มีทั้งอ่า input balance แล้วก็ unbalance นะครับ
ครับ
สามารถเลือกได้อ่าเล่นได้ทั้งสองแบบ
ครบเครื่องเลย
ครบเครื่องเลยครับผม
เรียกว่าสัญญาณแรงหรือสัญญาณเบายังไงมามันได้ได้หมด
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ส่วน output ก็
ครับ
อ่ามีแบบ Stereo Stereo แบบ balance แล้วก็ Stereo แยกซ้ายขวาเลย
ครับ โอ้โห
นะครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่ที่สุดสุดสุดดี
ผมมองว่าเครื่องเสียงที่เขา High End เนี่ย
ครับ
เขาใส่ใจในทุกรายละเอียดของการใช้งานของลูกค้าจริงๆ
ครับผม
ทีนี้มันมีปุ่ม volume อยู่ตรงนี้เนี่ย ผมไม่สงสัยคือ volume
ไอ้นี่แหละ
แต่ทีนี้ผมสงสัยคือโหลดเนี่ยครับเลือกโหลดได้ด้วยเหรอครับ
นี่แหละครับ ใช่ครับ เพราะว่าหูฟังเนี่ยจริงๆ มันก็จะมีค่า load impedance อยู่
อ๋อ ค่าความต้านทานที่แตกต่างกันครับ
ซึ่งลูกค้า อ่าค่าความต้านทานที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ
ครับ
บางทีลูกค้าที่จะเลือก headphone เขาไม่รู้ว่ามันจะ
ครับ
match กับหูฟังเขาหรือเปล่า
จริงครับพี่ อันนี้จริงครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญในการเล่นหูฟัง
คือเราสามารถปรับโหลดความต้านทานได้ให้กับหูฟังได้
ใช่ครับ
หรือคุณจะมีหูฟังหลายตัวเนี่ย
ครับ
คุณก็สามารถจะเลือกใช้งานได้เหมาะสม
ถูกครับ
โอ้โห เรียกว่าเพื่อน เพื่อนเอาหูฟังมาฟังอะไรอย่างนี้สลับกันได้ยิ้มได้ไม่มีปัญหาเลย
ใช่ครับ นี่คือความครบเครื่องของ McIntosh เอ็ม เอช เอ สองร้อย ซึ่งเป็น Headphone Amp หลอด
ครับผม
ตัวแรกนะครับ
แล้วกำลัง กำลังขับล่ะครับ เขาให้กำลังขับเท่าไหร่ครับ
อ่าห้าร้อย มิลลิวัตต์ครับ
อ๋อ ห้าร้อย มิลลิวัตต์
ครับผม
ครับผม
ถอดแบบมาจาก
เอ็ม ซี
McIntosh
สองเจ็ดห้า
เอ็ม ซีสองเจ็ดห้า
รุ่นตำนาน
รุ่นตำนานของ McIntosh
รุ่นที่เรียกว่าถ้ากล่าวถึง McIntosh กล่าวถึงแอมหลอดเนี่ย
ครับ ครับ
นักเล่นเครื่องเสียงไม่มีใครไม่รู้จัก
แน่นอนฮะ
และทุกคน จะมีเสียงนั้นติดอยู่ในหูด้วย
ถูกครับ
ครับผมสามารถที่จะใช้กับหูฟังได้
ใช่ครับ
โดยได้สำเนียงเสียงแบบนั้น
ถูกครับ
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมฟังผมฟังมาแล้วครับ จากวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมีพลัง
อ่า
การที่ได้ transformer output เนี่ยมันทำให้
ทำให้เสียงสงัด
สงัดขึ้นน้ำหนักเสียงดีขึ้น
ครับ ครับผม
ดีกว่าการใช้ output แบบอื่นๆ
อ่าครับผม
อืมนี่คือคุณภาพของ McIntosh
ใช่ครับ
ครับผมคือพี่ชิดจัดชุดอย่างนี้มาให้เพราะอะไรครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่า turntable เนี่ยเป็นเจ้าพ่ออนาล็อกอยู่แล้วเสียงดีที่สุดอยู่แล้วณปัจจุบันนะครับแต่ปัญหาของเจ้าพ่ออนาล็อกก็คืออาจจะมีสัญญาณ
ครับ ครับผม ครับผม
noise ออกมาบ้างนะครับ
อืมครับผม
ทีนี้การที่ผมเอา อ่า turntable นะครับของ
Turntable ครับ
Clear Audio เป็นเป็นรุ่น Active นี่นะครับ
ครับผม
มาต่อเข้าตัวนี้แล้วให้คุณชัยวัฒน์ได้ฟังดูเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
ว่าเสียงที่ออกมาว่ามันนิ่งสงัดแค่ไหน
มีความนิ่งสงัดช่องว่างช่องไฟเนี่ย โดยเฉพาะ
ครับ
น้ำหนักน้ำย้ำเน้นนะครับ
อ่าครับผม
นิ่งมาก
ฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าฟังจากเสียงเสียงจากเทิร์น
ครับผม
ครับผม
อ่าก็เพราะสาอ่าที่ที่เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเราสามารถที่จะโหลดอ่า impedance ให้ตรงกับหูฟังได้
ครับ ครับ ครับผม
สองระบบ Auto Transformer
ครับ
ของ เอ็ม เอช สองร้อย ซึ่งถอดแบบมาจาก สองเจ็ดห้า เนี่ยนะครับ
ครับผม
มันทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ ตัดสัญญาณน้อยออก
อืม สมมติถ้าเกิดผมมีเครื่องเล่นซีดี
อ่าครับผม
นะครับ ผมไม่ต้องไปปรับ volume หรือว่าปรับอะไรเลยที่เครื่องเล่นซีดีถ้าเขามีปรับได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมสามารถที่จะปรับได้จากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะก็จะมีตัว volume
ครับ
ปรับที่ตัวนี้ได้เลยเพื่อความสะดวกในการใช้งาน
อ๋อ ก็คือเรานั่งฟังเพลงอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
เพิ่มลดตรงนี้ได้เลย
ได้เลยครับเพราะว่าแน่นอนว่าอ่า
อืม
ลูกค้าอาจจะมีชุดเครื่องเสียงหลักอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่อยากฟังหูฟัง เราก็เอาตัวนี้อาจจะตั้งไว้ใกล้ๆตัวเรา
ครับ
นะครับ เราก็ต้องไปลุกหรือว่าไปเปิด volume ที่ตัว main หลัก
ครับผม
เราเปิด volume ที่ตัวนี้ได้เลย
อืมครับ
นะครับ
Turntable นี่รุ่นอะไรนะครับ
Clear Audio เป็น Concept Active ครับ
ผมมองว่า ใช้งานง่ายแล้วได้คุณภาพเสียงที่ดีด้วย
ครับ ใช่ครับ
สวยๆอย่างนี้คือชั้นวางอะไรครับ
เป็นแบรนด์จากอิตาลีนะครับ
อ๋อใช่ครับเนี่ยครับ Made Made in Italy
ซึ่ง บริษัท เค เอส ได้นำเข้ามา
ครับ ครับ
จัดจำหน่าย ซึ่งชั้นวางเครื่องเสียงเนี่ยแน่นอนฮะมันก็มีผลกับเสียง
ครับ มี มีผลต่อเสียง
นะครับลักษณะโครงสร้างการออกแบบออกมาเนี่ยเพื่อสลาย
ครับ ครับ
resonance
ครับผม
นะครับ สัญญาณรบกวนที่ที่เวลาเราเล่น
ครับ
นะครับเป็นยี่ห้อ Basso Continua
อ๋อ ครับผม
Made in Italy นะครับ
แท้ๆเลยเขียนป้ายกำกับมาเลย
ใช่ครับเป็นงาน handmade
ครับผม
ใช่ครับ
คือ
รุ่นรุ่นที่เรานำเข้านะครับชื่อรุ่นว่า
ครับ
Classic Line
อ๋อ ครับ
ราคาไม่แพงครับ
อืม ครับผม
สวยแล้วก็ สามารถถอดถอดแยกออกแต่ละชั้นได้
อ๋อ ครับผม
นะครับ
อืม สามารถวางได้หลากหลายรูปแบบ
หลากหลายรูปแบบนะ
ตามเครื่องที่ลูกค้าเขามี
ใช่ครับซึ่งผมจะมีชั้นต่อแล้วก็แบบชั้นเตี้ย
อืมครับ
สามารถที่จะไปตั้งวางทีวีอะไรพวกนี้ได้นะครับมีมีมีครบฟังก์ชันอ่ะ
ครับ อืม ครับ พี่ชิดครับ พี่ชิดมีอะไรจะฝากนักเล่นโดยเฉพาะสาวกหูฟังบ้างไหมครับ
อ่าก็ขอฝาก Headphone Amp
ครับผม
ของ McIntosh รุ่นเอ็ม
ครับ
เอช เอ สองร้อย
ครับผม
นะครับ ซึ่งเป็น Headphone หลอด
ครับ
นะครับ ใช้ถอดแบบมาจาก เอ็ม ซี สองเจ็ดห้าอันลือเรื่องของ
ครับผม
McIntosh นะครับ
ครับผม
ก็ขอฝากนะครับ รับรองท่านจะประทับใจเมื่อท่าน ได้สัมผัส
ครับผม
นะครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ